ว
ไปค่ะ
น้องโฟลี่ค่ะ น้องโฟลี่มาเฮ็ดหยังมื้อเนี่ย
มาก่อนนั่น
มาก่อนมันบ่ก่อนมันกับผู้ใด นี่ผู้ใดล่ะนี่นั่น ก่อนมันกับพ่อลี่ น้องโฟลี่มาขุดมันพร้อมกับลม
ได้แล้วใช่ไหมมี
น้องโฟลี่มาขุดมันหวานญี่ปุ่นค่ะ ได้จักหัวไปน้องโฟ เอ๊ะ น้องโฟลี่ได้จักหัวไป
ได้ตั้งหัวแล้ว แล้ว
บ่แม่นมาซอยขุดได้มาซอยกวน
แม่หาอีกไหม
หาอีกไหม
ไปค่ะ
เอาน่ะถือเอานั่น
ไม่
เพิ่นนึงไปลักลี่กล้องอยู่ในป่ามันพุ่น <laughs> ขวดผู้เพิ่นซอย แถวนี้หัวบ่ดกปานใด
มากวนทางนี้
หืม
มากวน เว้ย เฮ้ย เดี๋ยว คือกัน
ที่ถือกันน้องฟอลี่คือบ่ไปโรงเรียนมื้อนี้วันหยัง
วันเสาร์แล้ว
โอ้วันเสาร์แล้วโอ้เก่งอยู่ตัวนี้รู้จักวันเสาร์
สองลูก
ได้แล้วสองลูกโอ้เขาบ่เอิ้นหัวบ่เขาเอิ้นลูกบ่
แม่ชิลง
บ่ลูก
จะโดดได้เด้อ
โอ้ยม่วนคักพี่น้องเอ้ย
โอ้ย หาอีกไหม
ก้นได้จักหัวแล้ว
ได้แล้ว ได้แล้วสองลูก ได้ ลูกหัวใหญ่ ได้แล้ว
ไหนไหนไหนโอ้โห หัวใหญ่มากเลย
ได้
เออ ใส่ใส่ของน้องฟอ
นี่ต่อใหญ่
บ่ลูก
ไว้ผิดได้ลงไป
โอ้ยน้องโฟแม่คือเก่งแถวะ โอ้โหโหโห
เนี่ย
ขา
มีแต่ตะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม ช่องน้องโฟลี่ด้วยนะคะ โฟลี่ Channel ค่ะ โฟลี่มาขุดมันหวานญี่ปุ่นช่วยพ่อลีค่ะ
โอ๊ย ไม่ขวดตบ ความไปใช่ไหม
ค่ะลาไปก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
น้องโฟลี่ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย